เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหารายได้ให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายต่อไป เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้ค่อนข้างดี แต่จะมีเรื่องให้คุณหนักใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เพราะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จให้กันและกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน เริ่มเหลือเงินเก็บหลังจากที่คุณทำงานหนักมาสักระยะ เรื่องของการงานในช่วงนี้มีงานหนักเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากมายมหาศาล ชนิดที่คุณก็คิดไม่ถึงว่าจะมากขนาดนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์จืดจางไป เพราะความรักที่อิ่มตัว ส่วนคนโสดมีเสน่ห์แต่คนอยากเข้ามาใกล้ชิดมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงานอย่างหนัก ส่วนรายได้จากทางอื่นตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาเลย เรื่องของการงานช่วงนี้มีเกณฑ์ทำงานแบบปิดทองหลังพระ แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีแนวโน้มว่าความรักครั้งนี้จะเป็นรักแท้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักครั้งใหม่ ที่มีโอกาสจะพัฒนากลายเป็นรักแท้ต่อไปในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายตามใจ หมดเงินไปกับการซื้อความสุขให้กับตนเองล้วนๆ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ต้องกินยาแก้ปวดหัว หากคุณต้องทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก และมีเรื่องให้คุณปวดหัวบ่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์ที่จะใกล้ชิดกันหลังจากที่ห่างเหินกันมานาน ส่วนคนโสดมัวแต่ทำงานสร้างอนาคตจนลืมคิดเรื่องของความรักไปเสียสนิทสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินมั่นคงมาก เพราะมีรายได้หลายช่องทางอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ควรทำบุญสร้างศาสนสถานเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแท้ที่คุณรอคอยมานานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ควรสำรองเงินไว้ เพราะดวงมีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องที่คุณคาดไม่ถึง เรื่องของการงานอุปสรรคปัญหาที่เคยทำให้คุณหนักใจ ก็จะเริ่มบรรเทาและผ่อนคลายลงไปแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักและปรารถนาดีต่อกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดยิ่งตามหาความรักก็ยิ่งห่างไกลออกไปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากขึ้น เพราะความอุตสาหะหมั่นเพียรของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างทำงานอย่างหนัก เพื่อหวังให้ครอบครัวสุขสบาย ส่วนคนโสดจะปักใจรักใครบางคน จนไม่ยอมเปิดใจรักคนใหม่ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ